สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ เช้านี้ มาไฮ่มานาคือเก่าพี่น้องครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพ่อยุทธหม่องอยู่หม่องเซาครับพี่น้อง อยู่พื้นที่ราบสูงครับ สูงคักพี่น้อง สูงกว่าหมู่ สุดเขต สุดเขตความสูงพอดี นี่ก็แม่นหยังก็บ่ไปหาอยู่หากินนี่ก็ได้ มาแล่นนำก้นคนอยู่เนี่ย เนี่ยกะว่านี่กินแล้วแหม ไปไปไปลูกไป สวนครัว โอ้ย นี่ก็บ่ทันได้ปลูกอยู่พี่น้อง หมากนาว ติดคักแล้ว แม่นหยัง แม่นหยัง เฮ็ดหยังนั่น มันคือสูงไปหน้าแท้ สิบ่ได้ขึ้นเอาคือต้นบักพร้าวเลยสิบัดนี้ ทั้งใต้สุกไปบักเขือบมัน อยู่หน้าเจ้าเห็นไหม บักเขือบ อุ้ย ปาด ขึ้นหน่วยใหญ่แท้ ต้นเขื่อนน้อยๆ นึงบักเขียบสนุก คือผลิตหน่วยใหญ่แท้ เอาไปหลายแท้
สามหน่วย ลูกก็กินดีดี มันโหดตำดี โอ้ย
นี่ตำแต่บักฮุ่งใส่ข้าวปุ้น
เคียงเขามีบ่เถอะ
มีอย่างบ่หลาย
ผักสวนครัวรั้วกินได้ ของเราเอง
ต้นกระเจี๊ยบต้นนี้มันคือบ่เป็นหมากนี่
ฟันถิ่มซะเถอะ
เออ
หมู่ซื่อๆ นะ
เอา รุ่นบ่เลยจังสิเอาไปลงหนองสาพุ่น คันเจ้าบ่อยากเป็นหมากเด้ สิมาปลูกเอาใบยังเด้ ว่าแม่นสมัยปลูกเอาใบแล้วเด้ เสียงผู้ใดตัดหญ้าเพิ่งงอกงอกงอกอยู่แต่เช้าเถอะพี่น้อง มึงบักกันเขียเหลือง บักเขียแก่ เอาไปกินกับป่น มันมีหนามหน่อยตัวนี้ ฮะ โอ้ ต้นใหญ่เราไปมารอบนี่ เขาเป็นตะไปยามผู้นั้นผู้นี้อยู่ตัวนี่เนาะ
ว้าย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 
เห็นปะ เขาเป็นตะไปยามผู้นั้นผู้นี้อยู่ ไปยามเรากลับมาต้นไม้รู้สึกว่ามันใหญ่กว่าเก่าเห็นไหม แต่ถ้าเขาอยู่กับมันซุมื้อนี่ มันสิบ่ใหญ่ เห็นปะ
เลยบ่
เออ นี่บ่เขากลับมากับผิดบ่บัดทีนี้ ผิดหูผิดตาบ่ ต้นน้อยๆ แต่ว่าเป็นหมากได้ มันคือบ่เป็นพุ่มบักใหญ่ขึ้นมาเพราะให้เขาได้ นี่ยังน้อยก็ต้นซ้ำนี่แหน่แม่นบ่พี่น้อง ฝุ่นก็ใส่คือกันอยู่ไหม เป็นอีหยังมันทำไมไม่ใหญ่
มันกำลังใหญ่อยู่
นี่พยายามพี่น้องอีกเฮาซั่น
ก็มาซุมื้อเนาะ
มันเลยบ่เห็นความแตกต่างติ
แม่น
นี่เขาเสียไปมื้อเดียวหนึ่งเด้ คืนเดียวหนึ่ง
เอาเสียไปมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง
หมากกระเจี๊ยบ ใจฉันมอบให้เจี๊ยบไปหมดแล้ว โดยไม่มีวี่แวว จะรักใคร ปุ่น โอ้ มันมีติงมักพี่น้องกับชมพู่เนี่ย โอ้ย ว่าแต่เห็นแนวหมู่นี่
ถือให้แน่เถอะ
เอา ถือยังไง คือบ่ใส่อัน มันก็เหี่ยรถแล้วมันหล่นมือ
ฟูนขุอยู่
เออ หน่วยพี่น้องเหลี่ยมมงมงอยู่ปันท่าน้ำมันวะ นึกว่าทาน้ำมัน อันนี้เป็นถั่วลิสงครับ เอามาแต่ตลาดเจริญศรี เมืองอุบล เอามาสองกระสอบ มาแกะในออกปลูกแล้ว โอ้ย งามคัก แต่ว่าบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะเฒ่า
แม่น
มีแต่ขี้ฝุ่น
ใส่แต่ฝุ่น
ใส่แต่ฝุ่นตอนปลูกเทื่อเดียวพี่น้องมึงนะ แล้วก็ดินหม่องนี้ก็บ่คิดว่ามันสิงามซ้ำ ดินเอามาเทใหม่
ดินถมใหม่
เออ ดินถมใหม่ ปลูกหยังก็บ่ได้เด้อพะนะว่าแม่ มันละบ่แม่นบัดทีนี้ เฮาบ่ปลูกก็บ่รู้เนาะว่าดินมันสิเป็นจั่งใด ปลูกทีแรกก็เป็นขิงๆ ดอก บ่เป็นตาได้อยู่ได้กิน นี่แล้วก็อีกหม่องหนึ่งนี่ หม่องนี่ ไถบ่เข้า กวนบ่เข้า เดี๋ยวเอาใบไม้มาใส่บัดนี้ เดี๋ยวนี้โลมแล้วบาดนี้ เห็นบ่ นี่ เขียวเหลืองเบิดแล้วติเฒ่า
เอาละ เอาไป หลายอยู่เด้อ
มือหนึ่งข้าถือกล้องมาแล้วบ่ มันเลยเต็มกำมือ ทั้งหนามมะเขือปัก เอ้ย มีแต่งานแนวสิเฮ็ดเอาโลด เสาพ่อยุทธก็ยังหุ้มบ่ทันแล้วหมดสุต้นอยู่ เทิงสิเผาถ่านไม้มันอยู่นี่
ฝุ่นปุ๋ย
เทิงสิฝุ่นนาอีก เทิงสิไปซ้อมลำเด้อมื้อนี้ ภาคบ่าย ระดมทีมงานเข้ามื้อแรก มาคุยมาเจรจากัน ว่าสิเอาจั่งใด เฮาสิเตรียมการจั่งใด เฮาสิซ้อมจักมื้อ สิเน้นๆ เข้มๆ จักมื้อ ปล่อยไปจักมื้อ สิได้ไปซ้อมนั่นซ้อมนี่จักมื้อ มันยืดเยื้อบ่ได้เด้ ทุกอย่างแม่นว่าซั่นนะ ให้มันลงโตเป๊ะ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 แล้วก็ งานก็สิได้ออกมาดีซั่นตั๊วพี่น้อง แต่ว่าซังตั้งแต่เป็นแมงนี่นะ คันนี้ละ คันว่ากินผักอันปลอดสารพิษ สารพิษ มันก็บ่งาม คือจั่งเฮาฉีดยา แม่นบ่
ก็บ่เป็นหยัง เรากินเอง
แต่ยังว่า
บ่ได้ไปขาย
มันเป็นอีหยังเสด็จธรรมศาสตร์เนี่ย คันเฮาสิคุ้มติ ซ้ำพ่อเพิ่นเฮ็ดอันผ้าคลุม เฮ็ดหยังคลุมเนาะ ซุมเขาเจ้ามีเงิน ซุมออร์แกนิกที่เขาเจ้าเอิ้น ปลูกธรรมชาติ ธรรมชาติ อาศัยธรรมชาติบำบัด อิหยัง อย่าว่าบักเขียแม่ บักเขือ
เขือ
สระเอือ
มะเขือ
นี่อย่างเราก็ต้นซ้ำนี่เนี่ยพี่น้อง จักป่าหนึ่ง ปลูกไว้จักงานหนึ่งจังซี่เนาะ อย่างละงานละงานละงาน ก็เจ็บตัวบัดที่นี่
เอาคุณตูก่อน
ผักอีตู่หรือแมงลัก ทั้งพุ่นแก่แล้ว
เป็นใบเขียวไปปูดด้วย
จะได้มา ต้นกระเจี๊ยบเนี่ย ต้นนี้บ่เป็นหมาก เดี๋ยวจะได้มาถอนออกแล้ว ไปนี่ก็สิไปเคลียร์ทางเฮียนทางซานให้แล้ว ต้องวันเมาสแลกวัน
ของเมารถกับ เมียรถกับเพิ่น
มันเลียงเด้ กลับไปนี่ก็สิได้ไปซอยไม้แป้นไม้อัดออกไปเฮ็ดเสา เออ คันบ่เฮ็ดมันก็บ่เซาหกมาเถาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดออก เฮ็ดไปนำ ปรุงแต่งไปนำ เพื่อความสวยงาม เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านแพงครับพี่น้อง มื้อนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง